เราจะมา สอนหรือว่าบอกแล้วกันนะครับ วิธีถนอม รถมอเตอร์ไซค์ในฤดูฝนนะครับ มาไล่ความชื้นแล้วก็ฉีด เพื่อ ให้ ไขน็อตต่างๆได้ง่าย เรามาเริ่มกันเลยครับ ตัด
อืม
จุดแรกนะครับก็คือกุญแจของรถ เพราะช่วงหน้าฝนเนี่ย รถจักรยานยนต์เนี่ยจะเปียกฝน ถ้าสมมติฉีดแล้วเนี่ยเพื่อช่วยไล่ความชื้น จุดแรกนะครับ ตัด กุญแจหลัง แต่รถส่วนใหญ่ช่วง สมัยนี้คงไม่ค่อยมีกัน แต่ว่ายังไงมันก็ช่วยบำรุงรักษาเพื่อไม่ให้ เกิดสนิม เพราะช่วงหน้าฝนเนี่ย รถจักรยานยนต์ส่วนใหญ่จะตากฝนครับ เนี่ยนะครับ คืออีกจุดหนึ่งที่โดนน้ำแน่ๆในฤดูฝนนี้ก็คือระบบเบรก การที่ฉีดเนี่ย เพื่อไล่ความชื้น เป็นการบำรุงรักษา ไม่ให้ น้ำ เพราะน้ำมันทำให้เป็นสนิมนะครับ ระบบเบรกกับรถเนี่ยสำคัญมาก ตัด จุดนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่น็อต สำหรับรถจักรยานยนต์แล้ว จะเป็นสนิมเมื่อตากน้ำ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนหรือว่าน้ำที่เราล้างรถ การไขก็จะลำบาก แต่ถ้าเราฉีดแล้ว อย่าว่าแต่ใช้ไขควงเลยครับ ใช้มือยังง่ายเลยครับ เนี่ยครับ WD-40 เนี่ยช่วยดูแลได้ ทั้งการซ่อมบำรุง แล้วก็การดูแลนะครับ นี่คือรถจักรยานยนต์ เห็นไหมครับ มือขันได้เลยครับ ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดจริงๆนะครับ นี่นะครับ เวลารถที่จอด ตากฝนนะครับ จะเป็นสนิมเหมือนอย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติเราไม่คอยมาฉีด นะครับ น้ำมัน อเนกประสงค์ของ WD-40 มันก็จะขึ้นสนิม อันนี้ผมลองไม่ฉีดดูนะครับ มันจะเป็นสนิมแบบนี้ แต่ทุกตัวผมจะฉีดทิ้งไว้ประจำเพื่อไม่ให้มันเป็นสนิม อันนี้นะครับ คุณประโยชน์มันเยอะจริงๆ ตัด นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือสำหรับรถออโตเมติกนะ สำหรับตัวนี้เวลาที่แบตหมด มันสามารถสตาร์ทเท้าได้ ฉะนั้นอันนี้ถ้าเราฉีด บำรุงรักษาดีๆ มันก็จะไม่ฝืดนะครับ เพราะว่ามันโดน น้ำ ตอนจอดแน่นอน อันนี้แนะนำเลยนะครับ คือฉีดตามข้อต่อต่างๆเนี่ยนะครับ ช่วยได้ นะครับ อันนี้ทำให้ ดูดิครับ เนี่ย ง่ายกับการ ใช้งานมากเมื่อเราฉีดแล้ว ขอบคุณมากครับ นี่ก็คืออีก สิ่งหนึ่งที่ ต้องโดนฝนแน่ๆนะครับ กุญแจล็อกรถนะครับ เวลาที่ล็อกรถก็ต้องตากฝน ฉะนั้น สิ่งที่ช่วยได้ก็คือ W40 นี้สามารถไล่ความชื้นแล้วก็ขจัดคราบสนิมได้ดีนะครับ นี่คือเหตุผลที่จำเป็นนะครับ ที่ควรจะมีเอาไว้ติดบ้าน นะครับ ตัด อันนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งที่หลายคนไม่รู้นะครับ นั่นก็คือ การฉีด ดวงไฟ ที่ ไม่ให้มันเหลืองให้มันสว่างขึ้น หลายคนไม่รู้นะครับ ว่า เนี่ย W40 สามารถทำให้หลอดไฟเหลืองๆใสสว่างได้ครับ